นี่ หนึ่งนางเอกสาวสวยของเราที่บอกเลยว่าแฟชั่นของเธอก็นี่ไม่เคยผิดหวังนะคะมาร์กี้ราศีนะจ๊ะ วันนี้ฉายเดี่ยวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เก๋และน่ารักที่สุดนะคะเชิญมาที่ตรงกลางได้เลยจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ร่วมถ่ายภาพอีกสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้ทั้งเต้ยนะคะ ทั้งแมททั้งมากกี้นะคะ มาอยู่ตรงนี้นะคะนี่ แก๊งนางเอกขอบคุณมากกี้ด้วยนะคะของค่ะเชิญด้านในได้เลยจ้า มากกี้มาแล้วต่อไป ไปได้กับมิวนิษฐาค่ะ นี่ แบบเซ็กซี่เล็กๆนะคะนี่มิวนิษฐาของเรานะคะหนึ่งนางเอกสาวนะคะ ไม่ได้เห็นผลงานของเธอนานเลยนะจ๊ะตอนนี้นี่วันนี้มาร่วมงาน M Choice แล้วก็ Mint Award ด้วยนะคะ อีกหนึ่งความสดใสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญตรงกลางเลยค่ะ ตรงนั้นอยาก